อ้าวข้อ9มาดูกันทีนี้ปะเกียะ8ข้อแรกเนี่ยมันเป็นแค่ชั้นเดียว ชั้นเดียวคือแก้ตัวเดียวจบเลย เนอะไหมทีนี้ตั้งแต่ข้อ9เป็นต้นไปมันจะเป็น2ชั้นเป็นอย่างน้อย นะครับ ข้อเนี้ย เป็น 2e บวก15และเท่ากับ75โอเคป่ะนะครับเขาบอกว่าให้ย้ายตัวจุดๆๆก่อนตัวจุดๆๆคิดว่าเติมอะไรใครรู้บ้าง ตัวที่ต้องเติมคือย้ายตัวไกล ก่อนตัวใกล้ เดี๋ยวจะขยายความคำนี้ให้คำว่าย้ายตัวไกลคือตัวใดไกลตัวแปรให้ย้ายตัวนั้นก่อน นึกออกไหม ส่วนตัวไหนใกล้ตัวแปรให้ย้ายเป็นตอนหลัง โอเคป่ะ มันเอามือมาขวางครูเฉยเลยเนี่ย เอามือมาขวางกล้องเฉยเลย เอามาต่อข้อนี้ย้ายตัวไกลก่อนตัวใกล้เหมือนเดิมเราแยกฝั่งตัวแปรครับ ไอ้เข้ากับเนี่ยเหมือนเป็นเลนกลาง แล้วมันแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานึกออกไหม ตัวแปรในข้อนี้คือตัวอะไร ตัว e อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา อยู่ฝั่งซ้ายเนาะแล้วฝั่งซ้ายมีเลขอะไรกับเลขอะไร มี2กับ15 2กับ e เนี่ยติดกันเลยนึกออกไหม15มันถูกคั่นด้วยเครื่องหมายบวกถูกปะ งั้นตัวใดไกลกว่ากัน
75
เอาฝั่งตัวแปรเด้ไปเอาฝั่งนั้น ตัวที่ไกลตัวแปรกว่าคือ15นึกออกไหม15มันทำอะไรอยู่ครับ
บวก
บวกต้องแก้ด้วยการ งั้นข้อนี้ครูต้นก็จะเขียนว่าเขียนโจทย์ก่อนเนาะ 2e
4
บวก15เท่ากับ75อ่ะเขียนโจทย์เสร็จปุ๊บทีเนี้ย15มันบวกอยู่ถูกไหม เราเอา15ไปทำอะไรนะ ลบงั้นลบ15ทั้งสองฝั่งครับ โอเคป่ะ ฝั่งซ้ายจะเหลือแค่อะไรครับ
ฝั่งซ้ายจะเหลือแค่0
2e
รู้ว่า
เพราะบวก15ลบ15หักล้างกันไปโอเคป่ะส่วนฝั่งขวา75ลบ15เป็น
60
บางคนบอกครูครับ ผมเริ่มชินแล้วอ่ะผมไม่เขียนแบบนี้ได้ไหมบรรทัดที่2อ่ะไม่เขียนลบ15ทั้งสองฝั่งได้ไหมผมเขียนเป็นแบบนี้เลยอันนี้วิธีลัดนะ อันนี้วิธีลัดนะ ผมเขียนเป็น 2e ที่ฝั่งซ้ายแล้วเท่ากับฝั่งขวา75แล้วย้าย15เนี่ยไปลบแบบนี้เลยได้ไหมครับ
ได้
บางคนถามว่าผมเขียนแบบฝั่งขวาแบบนี้ได้ไหมครับจะได้ไม่ต้องเขียน15เยอะแยะที่ฝั่งซ้ายอ่ะ คำตอบคือได้ ได้ตอนไหนได้ตอนสอบ ตอนสอบที่จะหาคำตอบอย่างเดียวอะได้นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดคุณครูให้แสดงวิธีทำอย่างละเอียด อย่างละเอียดนะครูต้นแนะนำ ต้องทำฝั่งซ้ายโอเคป่ะอ่ะไปต่อทีเนี้ยมันก็จะได้ 2e เท่ากับ60เหมือนกันนึกออกไหม เข้าใจป่ะ แล้วทีนี้อยากหาตัว e ครับ อยากหาตัว e เอา2ทำอะไรดี หาร2ทั้ง2ฝั่งเนอะไหมครูต้นขอเขียนฝั่งซ้ายอย่างเดียวแล้วนะเพราะฉะนั้น e จะเท่ากับ30ครับ
เตรียมการเพื่อการตื่นเฉพาะเลยนะผู้ภาษา
จบ ส่วนฝั่งขวาครูต้นเขียนให้ดูอีกแป๊บหนึ่ง สมมุติว่า 2e เท่ากับ60อันนี้เราต้องการเอา2ไปหารถูกป่ะ เราก็จัดการเอา2ไปหารเลยก็ได้แบบนี้และไอ้2ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้เป็น e เท่ากับ60หาร2แล้ว e ก็จะเท่ากับ30โอเคป่ะ ซึ่งมันได้คำตอบเท่ากันนั่นแหละเคลียร์ไหมครับ อ่ะงั้นนะตอนนี้อยากจะเขียนฝั่งขวาที่ลัดไปเลยเขียนน้อยกว่าก็ได้ หรือใครอยากจะเขียนแบบเต็มๆฝั่งซ้ายนี่คือแบบเต็มๆนะก็ได้นึกออกไหม
เป็นคนง่ายๆผมไม่เขียน
ครูต้นไม่ซีเรียส แต่ถ้าโรงเรียนเขาบอกให้ทำวิธีเต็มเธอก็ต้องเข้าใจว่าวิธีเต็มคือยังไงเข้าใจปะ
อ๋อ ต่าง พยายามไม่เขียน
วิธีเต็มคือวิธีเต็มหลักการคือทำทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนเหมือนกันโอเคปะ โอเคไหม ส่วนวิธีลัดคือย้ายข้างโอเคปะไปทำข้อ10เองครับถ้าเข้าใจแล้วลุยย้ายตัวไกลก่อนตัวใกล้ข้อ10มา
A few moments later.
เอา5จอลบ28ตอนนี้เดี๋ยวครูต้นจะทำวิธีลัดแล้วเนาะ ข้อ10เราจะกำจัดตัวเลขอะไรก่อน
28
28มันทำอะไรอยู่
ลบลบ
ลบย้ายไป
บวก
งั้นฝั่งซ้ายจะเหลือเพียง5จอเท่ากับ72แล้วเอา28ไป บวกโอเคปะ อันนี้วิธีลัดแล้วนะโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ งั้น72บวก28เป็นเท่าไหร่ครับ101สุดท้ายฝั่งซ้ายมือเหลือเลข5เอา5ไปทำอะไรครับ งั้นเป็นจอจานเท่ากับ100หารด้วย5งั้น100หาร5เป็น เพราะฉะนั้นจอจานเท่ากับ20โอเคปะ อันนี้เป็น2ชั้นนะย้ายตัวไกลก่อนตัว ใกล้นะครับ ตัวไหนไกลตัวแปรกว่าก็ย้ายตัวนั้นโอเค ไปต่อข้อที่11ครับ11บอกเป็น4แล้วเปิดวงเล็บ f บวก2เท่ากับ16นะครับข้อนี้ครูต้นเขียนว่าย้ายตัวนอก ก่อนตัวในครับ ย้ายตัวนอกก่อนตัวใน
4ย้ายตัวนอก
คำว่าตัวนอกคือนอกวงเล็บ
4ครับ
โอเคป่ะ ตัวนอกคือนอกวงเล็บตอนนี้ในวงเล็บเหมือนอยู่ในบ้านเดียวกันคือ f บวกกับ2โอเคป่ะ แล้วตัวนอกวงเล็บคือเลข4งั้นย้ายตัวนอกก่อนตัวในคือย้ายเลขอะไรก่อน ย้ายเลข4ก่อน4เอาไปทำอะไรดี
เอาไป5
เดี๋ยวก่อน4มันติดอยู่กับวงเล็บการติดกันแบบนี้คือการทำอะไรอยู่ คูณอยู่ต้องย้ายไป เมื่อกี้สอนตั้งแต่ชั้นเดียวแล้วเนาะถ้าชั้นเดียวเนี่ยคูณอยู่ย้ายไปหารถูกไหมงั้น4ต้องย้ายไปหารฝั่งซ้ายมือจึงเหลือแค่ f บวก2เท่ากับ16แล้วหารด้วย4ย้าย4มาหารโอเคปะตัวที่ย้ายมาคือเอามา ทำสีแดงตัวนี้นะครับ16หาร4เท่าไหร่ครับทุกคน ได้4ขั้นตอนต่อไปกำจัดเลขอะไรต่อ2 2ทำอะไรอยู่ บวกอยู่ย้ายไป งั้น f เท่ากับ4แล้วลบ4ลบ2โอเคปะ4ลบ2เพราะฉะนั้น f เท่ากับ2ครับ เหมือนเดิมถ้าได้คำตอบตรงนี้มาลองกลับไปแทนตรงนี้โอเคปะ2บวก2ได้4แล้ว4เอาไปคูณ4เป็น เนื้อออกไหม จบครับข้อที่11ไปลองทำข้อ12ดูครับลุย
A few moments later.
12กำจัดเลข5ย้าย5ไป งั้นกลายเป็นฝั่งซ้ายเหลือฉอชิงลบ28เท่ากับ75แล้วหารด้วย โอเคปะ75หาร5เป็น เฮ้ย15แล้วกำจัดเลขอะไร28 28มันทำอะไรอยู่ ลบย้ายมา งั้นฉอชิงเท่ากับ15แล้วบวก28 15บวก28เป็น
3เอ้ยสี่สี่
นะ
มีสาม
43ครับ งั้นฉอชิงเท่ากับ43โอเค
ไวขึ้น
อ้าวเสร็จเรียบร้อยข้อที่12อ้าวไปต่อข้อ13 13เขาบอกว่ามี3แล้วเปิดวงเล็บ g บวก5ปิดวงเล็บส่วนด้วย9แล้วเท่ากับ7อันนี้ ย้ายชั้นอะไรก่อนชั้นอะไรใครเติมได้บ้าง
ชั้นบน
ย้ายชั้น
ล่างเฮ้ยชั้นล่างล่าง
ล่างก่อนชั้น บนเพราะว่าไอ้เจ้าตัวแปรมันอยู่ชั้นบนเนอะไหม ตัวแปรในข้อ13นี่คือตัว g ตัว g มันอยู่ชั้นบนเราเลยย้ายชั้นล่างก่อนชั้นบนเนอะปะ นะครับ ฝั่งซ้ายย้ายอะไรก่อนครับ ย้าย9 9มันเป็นตัวส่วนตัวส่วนอยู่ชั้นล่างคือทำอะไรอยู่ หารย้ายไป งั้นฝั่งซ้ายจะกลายเป็น3แล้วเปิดวงเล็บ g บวก5แล้วย้าย9ไป คูณแบบนี้ โอเคปะ โอเคไหม งั้น7คูณ9เป็นเท่าไหร่ครับ
7 9
63ครับ เคลียร์ไหม ฝั่งซ้ายย้ายอะไรต่อ
ย้ายจาก สาม
อันนี้มันจะเป็นเหมือนขั้นเมื่อกี้คือย้ายตัวนอกก่อนตัวในเนอะปะ ย้าย3ไป3อยู่ตัวนอกย้ายไปทำอะไรครับ
หาร
3มันทำอะไรอยู่ มันคูณอยู่ต้องย้ายไป
หาร
งั้นฝั่งซ้ายจะเป็น g บวก5เท่ากับ63แล้วหารด้วย3ครับ63หาร3เป็น63หารด้วย3เป็น
21
21ขั้นตอนสุดท้าย g บวก5อยู่ ย้าย5ที่บวกไปทำอะไรครับ ไปลบครับ g เท่ากับ21และลบ ด้วย5งั้นสุดท้ายจะได้ g เท่ากับ จบครับ ง่ายไหม ง่ายไหม ย้ายล่างก่อนชั้นบนนะครับอ่ะ14ลุย
A few moments later.
อ้าวข้อที่4กำจัดตัวไหนก่อน กำจัด5เอา5ไป คูณงั้นฝั่งซ้ายเป็น12แล้ว คูณกับ h แล้วลบ4
อุ้ยผมได้นี้
เท่ากับ48แล้วย้าย5ไป คูณโอเคปะ ข้อนี้ฟังนะข้อนี้เดี๋ยวครูต้นจำยังไม่เอา48คูณ5
ผมได้แล้วคุณ
ครูต้นจะติดไว้งี้ก่อน โอเคปะขั้นตอนต่อไป กำจัดเลขอะไรที่ฝั่งซ้าย12มันทำอะไรอยู่ คูณอยู่ย้ายไป งั้นฝั่งซ้ายจะเป็น h และลบ4เท่ากับฝั่งขวาดูนะ48คูณ5ครูต้นยังไม่ได้คำนวณอะไรเลยเขียนมันไว้เหมือนเดิมก่อนโอเคปะแล้วเราย้าย12จากคูณอ่ะมันทำอะไรนะ ย้ายมาหารครูต้นเขียนเป็นส่วน12แบบนี้ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจปะ อ่ะ สาเหตุที่ครูต้นย้าย12มาโดยที่ยังไม่เอา48คูณ5เพราะอะไร เดี๋ยวจะใช้การทำอะไรได้ ตัดทอนได้
แต่พอได้
เนื้อออกปะ ซึ่งถ้าเอา48ไปคูณ5ถามว่ามันได้ไหมมันได้เดี๋ยวมันจะได้เลขแต่มันได้เลขเยอะเนื้อออกปะแล้วเดี๋ยวต้องเอามาหาร12อยู่ดี แต่ถ้าเป็นแบบนี้เอาอะไรตัดทอนอะไรไปเลย
ต่อกัน18
12ตัด48ได้เท่าไหร่ครับ
สี่
ได้4แล้วเอา4คูณ5เป็น
เอ้ย นี่ห่างกัน
4 5ได้20เนอะไหม เข้าใจยังสุดท้ายย้าย h ลบ4ย้ายลบ4ครับลบ4ย้ายมา
บวก
งั้น h จะเท่ากับ20บวก4เป็น จบครับ โอเคปะ เคลียร์นะครับ
เก้า
อ้าวมาข้อนี้นะครับเขาบอกว่าให้ย้ายบ้านเล็กหาบ้านใหญ่ ย้ายบ้านเล็ก หาบ้านใหญ่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ ใหญ่กว่าเล็ก
หมายความว่าอะไรเดี๋ยวคุณต้องขยายความให้ฟังข้อนี้ มันมีตัวแปรอยู่สองข้าง นึกออกไหม ตัวแปรสองข้างนั้นคือฝั่งซ้ายมี 16G ส่วนฝั่งขวามี 14G นึกออกไหม ระหว่าง 16G กับ 14G บ้านไหนเป็นบ้านใหญ่ 16G เพราะ16มีค่าทำไมกว่า มากกว่าเนอะไหม งั้นเขาบอกว่าให้ย้ายบ้านเล็กหาบ้านใหญ่คือเราจะย้าย 14G ไปหา 16G ทุกคนเก็ตยัง งั้นตัวไหนที่ไม่ย้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะส่วนตัวไหนที่ย้ายจะเป็นสีแดงโอเคป่ะ นะครับอ่ะงั้นฝั่งซ้ายมี 16G เขียน 16G ตามเดิม แล้วเราจะย้าย 14G จากขวามา ซ้าย ฝั่งขวา 14G มีค่าเป็นอะไรอยู่ครับ เป็นบวก มีค่าเป็นบวกอยู่งั้นย้ายมาจะย้ายมา ลบ 14G ทุกคนเข้าใจไหม ในขณะที่ฝั่งขวาครับเมื่อย้าย 14G ออกไปแล้ว เหลือแค่เลขอะไร เหลือเลขอะไรก่อน
2G 8
ฝั่งขวาเหลือ18ถูกป่ะ เราเขียน18ก่อนเลย18มันเป็นบวกเนาะเขียน18ไปก่อน แล้วย้าย12ครับ12แต่12มันมีค่าเป็นอะไร12มีค่าติดลบติดลบต้องย้ายมา
บวก
งั้นเอา12มาบวกที่ฝั่งขวาแบบนี้
เป็นไง
อีกรอบหนึ่งนะ 16G เป็นบ้านใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายย้าย 14G จากบวกย้ายมาลบที่ฝั่งซ้ายโอเคไหม เนี่ยย้ายบ้านเล็กหาบ้านใหญ่นึกออกไหม
เน็ตเยอะเลย
ในขณะที่ฝั่งขวา18เป็นค่าบวก แต่เราจะย้าย12ที่ติดลบมา บวกนึกออกไหม ได้แบบนี้โอเคยัง ขั้นตอนต่อไป ฝั่งซ้าย 16G ลบ 14G มันจะเอาตัวเลขมาลบกันได้เลย16ลบ14เหลือ 2G เท่ากับ18บวก12เป็น30อยากหา G เดียวย้าย2มา หารครับงั้น G จะเท่ากับ30แล้วหารด้วย2มีค่าเท่ากับ15ครับ แล้วไปลองต่อข้อที่16ครับ
A few moments later.
ลงมาข้อที่16เนี่ยทีเนี้ย ก่อนจะหาบ้านเล็กบ้านใหญ่เรารวมก่อน เรารวมพวกประเภทเดียวกันที่ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายมีพวกที่เป็นตัวแปรคือ 9K กับ 6K นึกออกไหม 9K กับ 6K รวมกันได้กี่ K ครับ ได้ 15K แล้วตัวเลขเอา25ลบ2ครับเหลือเท่าไหร่ครับ
ไอ้พักที่สาม
23เป็นบวก23โอเคปะ ในขณะที่ฝั่งขวายังคงเป็น103แล้วลบ 25K เก็ตไหม เหมือนเดิมครับข้อนี้ย้ายบ้านเล็กหาบ้านใหญ่ รอบนี้บ้านเล็กตัวไหน
เฮ้ยไม่ใช่
ฝั่งซ้ายเป็น 15K
ย้ายเลย
แต่ฝั่งขวาเป็น
25
25 แต่ติด
ลบลง
มันติดลบอะครับ
โอเคงั้นย้าย25เลย
งั้นบ้านไหนเป็นบ้านเล็กครับ
25
ไอ้คำว่าบ้านเล็กเนี่ยคือความหมายคือมันมีค่าน้อยนึกออกปะงั้นตอนเนี้ย ไอ้25มันติดลบอะมันคือมันน้อยกว่านึกออกไหม งั้นเราต้องย้าย25ที่ติดลบมา
ไป
จากลบย้ายมา
บวก
งั้นฝั่งซ้ายจะเป็น 15K แล้วย้าย 25K มาบวก เห็นไหม เท่ากับฝั่งขวาเมื่อย้าย 25K ออกไปแล้วเหลือเลขอะไร
เอ้ยไม่103
เหลือ103
แล้วก็เอา23ไปลบกับ100
ทำไมถึงเอา23ไปลบ
เพราะว่ามันไกลจาก
ไม่เพราะมันทำอะไรอยู่
มันบวก
บวกอยู่จึงย้ายไปโอเค เข้าใจนะ เคลียร์ไหมทุกคน รอบนี้ย้าย25เพราะ25มันติดลบมันเลยย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นบวกนะครับงั้น 15K บวก 25K เป็นเท่าไหร่ครับ 40K เท่ากับ103ลบ23เหลือ หา K เดียวย้ายใส่10ไปทำอะไรดี เพราะฉะนั้น K เดียวเท่ากับ80แล้วหารด้วย40 80หาร40คำตอบคือ
2
2ครับ
สุดยอดคุณพี่
จบครับ
MVP Man of the Match
80หารด้วย40คำตอบคือ2ครับจบครับโอเค
แมนเย็นแมตช์ แมนยู versus
อ่ะงั้นอันเนี้ยคือแทบจะเรียกได้ว่าแบบครบทุกแบบแล้วมันอยู่ที่ว่าโจทย์มันจะซับซ้อนมากมายแค่ไหนโอเคป่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวแบบฝึกหัดถัดไปจะเป็นการ โจทย์ปัญหา จะเป็นโจทย์ปัญหาแล้วโอเคป่ะ